ทางกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ เร่งสร้างหลุมบุคคลคู่ หลุมหลบภัยกว่า 250 แห่ง เล็งปกป้องกำลังพลและประชาชน หลังเหตุโดรนกัมพูชาทิ้งระเบิดช่องอานม้าค่ะ พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่ 2 ค่ะ ลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้า การก่อสร้างฐานที่มั่นกำบัง ภายใต้โครงการกองทุนหทัยทิพย์ของมูลนิธิจุฬาภรณ์ ณ ฐานปฏิบัติการแดนไกลช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากเกิดเหตุการณ์การปะทะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะกำลังพลไทยนั้นประสบความเสี่ยง เนื่องจากไม่มีที่กำบังทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการถูกโดรนโจมตี โครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือของกองทัพภาคที่ 2 และกองกำลังสุรนารี โดยมีเป้าหมายในการเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่กำลังพล และประชาชนที่อาศัยตามแนวชายแดน โดยปัจจุบันค่ะก็ได้ดำเนินการก่อสร้างหลุมบุคคลคู่ 256 แห่ง และหลุมหลบภัยสำหรับประชาชน 7 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ทางด้านแม่ทัพภาคที่ 2 ค่ะก็ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเร่งสร้างที่กำบัง เพื่อปกป้องชีวิตนักรบชายแดน พร้อมกับขอบคุณทุกภาคส่วนที่สนับสนุนโครงการกองทุนหทัยทิพย์ที่ช่วยให้กำลังพลปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างปลอดภัย และมั่นใจมากยิ่งขึ้นไทยนี้รักสงบ แต่หากจำเป็นต้องปกป้องอธิปไตย เราก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ทั้งนี้โครงการก่อสร้างหลุมบุคคลและหลุมหลบภัยยังคงเดินหน้าต่อเนื่องค่ะ เพื่อสร้างความพร้อมและความปลอดภัยสูงสุดให้กับทั้งกำลังพลและประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา และล่าสุดนะคะเมื่อเวลา 9:36 น.ค่ะก็มีรายงานนะคะว่าจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์สังกัดร้อยร1611 กรุ๊ปเลือดบีได้เหยียบทุ่นระเบิดจนข้อเท้าขาด และพลทหารวชิระนันทนา สังกัดร้อยร1611 ค่ะ มีอาการแน่นหน้าอกที่บริเวณห้วยตามาเรีย จังหวัดศรีสะเกษในพื้นที่ดูแลของกองทัพภาคที่ 2 โดยทั้งสองค่ะถูกนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลกันทรรักษ์ค่ะ